ท่านสาธุชนทั้งหลาย คือวันนี้หลวงพ่อธรรมะ ก็จะได้พูดถึง ความไกล ถามว่าความไกลนี่ ในทางพุทธศาสนาเนี่ย ท่านเปรียบเทียบ กับอะไรบ้าง ทั้งธรรมชาติ ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิต มีอยู่สามอย่าง อย่างที่หนึ่งคือ ความห่างไกล ระหว่างท้องฟ้ากับแผ่นดิน อย่างที่สอง ความห่างไกลระหว่าง ฝั่งมหาสมุทร นี้ กับอีกฝั่งมหาสมุทรหนึ่ง และอย่างสุดท้าย ความห่างไกล ระหว่างคุณธรรม ของคน ดีกับคนไม่ดี สามอย่าง นี่คือความห่างไกลทั้งสามอย่าง เพราะฉะนั้นในความห่างไกลของธรรมชาตินี้ ทุกคนมองเห็น ผืนแผ่นดินแผ่นฟ้าเนี่ย ทุกคนเข้าใจความห่างไกลฝั่งของมหาสมุทร หนึ่งอีกฝั่งมหาสมุทรหนึ่งทุกคนก็เข้าใจ ว่ามันห่างกัน กันมากน้อยแค่ไหน แต่ในทางพุทธศาสนาเพื่อจะเชื่อมโยง คุณธรรม ระหว่างคนดีกับคนไม่ดีเนี่ย ถามว่าอะไรเป็นเหตุให้ ระหว่างคนดี กับคนไม่ดีมันห่างไกลกัน ในที่นี้ก็คือความดีงามก็คือคุณธรรม คือท่านจะเปรียบเทียบให้เห็นเลย คุณธรรมของคนดีเนี่ย ไม่ว่าพูดคิด จะกระทำอะไรเนี่ย นำมาแต่ความสุขสงบร่มเย็น จะทำอะไรตัวเองก็มีความสุข สังคมก็มีความสุข คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับความสงบสุขทั้งหมด นี่คือคุณธรรมของคนดี ตรงกันข้าม กับคนที่ คุณธรรมมีน้อย ไม่ว่าจะพูด จะคิดจะกระทำอะไรลงไป นำแต่ความเดือดร้อน มาให้แก่ตัวเอง ให้แก่บุคคลอื่นให้แก่สังคมให้แก่ครอบครัว ถ้าถามว่าอะไรบ้างที่ ระหว่างคุณธรรมของคนดีกับคนไม่ดีนะ ที่มันมองเห็นชัด คนที่มีความดีหรือมีคุณธรรมเนี่ย เขาจะหยุดการกระทำ คือความชั่ว ทางกายทางวาจาทางใจ ทางกายของเขาเนี่ย คนที่มีความดีมีคุณธรรม ไม่สร้างความเดือดร้อน ให้แก่บุคคลอื่น ใช้ร่างกายที่พ่อแม่ให้มาเนี่ย สร้างสรรค์ ให้เกิดประโยชน์ ทั้งตนเอง ทั้งแก่สังคม ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เกิดคุณไม่ให้เกิดโทษ ใช้กำลังกายของเขาเนี่ย กระทำลงไปแล้วเนี่ย มีแต่สิ่งดีงามเข้ามา ทางวาจา เขาจะเปล่งจะพูด จะกล่าวคำอะไรออกไป มีแต่สิ่งที่มีประโยชน์มีสาระ คนฟังก็มีความสุข คนพูดก็มีความสุข ทุกสิ่งที่เขา เปล่งพูดออกไปนะ สามารถ ให้คุณประโยชน์ มันไม่ต่างอะไรกับคำสอนของ พ่อแม่ ทุกคำพูดของพ่อแม่ ท่านเปล่งท่านบอกท่านสอนอะไรออกไปเนี่ย มีแต่ให้คุณเท่านั้น ก็เพราะความหวังดีปรารถนาดีของท่าน สิ่งไหนไม่ดีงามเนี่ย ไม่อยากให้ลูกได้ยิน ต้องการให้ลูกตัวเองได้ฟังคำที่ ไพเราะอ่อนหวาน ก็เป็นตัวอย่างให้ดู พฤติกรรมทางกายทางวาจาเนี่ย คนที่มีคุณธรรมสูงเนี่ย จะห่วงบุคคลอื่น จะทำอะไรก็ทำ คิดถึงบุคคลอื่น เป็นหลัก ไม่ต่างอะไรกับพ่อแม่ ตัวเองจะทำจะพูดจะคิดอะไรลงไป สักอย่างหนึ่ง นึกถึงคนที่อยู่ใกล้ชิด คนที่อยู่เบื้องหลัง เขาก็จะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นท่านจึงกรองแล้วกรองอีก ใครควรแล้วใครควรอีก ทุกสิ่งที่ท่านกระทำลงไป ผลจะกระทบถึงครอบครัวมากน้อยแค่ไหน จะเป็นตัวอย่างแบบอย่างให้ลูกหลานของตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน ทุกคำพูดที่ท่านเปล่งออกไป มันมีผลตามมา ทั้งดีและไม่ดี เพราะฉะนั้นท่านต้องคัดแล้วคัดอีกว่าเหมาะควร ให้เกิดประโยชน์ และความคิด ที่ในคิดที่จะกระทำลงไปเนี่ย มันมีคุณมีโทษมากน้อยแค่ไหน นี่แหละก็เรียกว่าคนที่มีคุณธรรมสูง สิ่งไหนไม่ดี หยุด กระทำทางกายวาจาและใจ ตรงกันข้าม กับคุณธรรม ของบุคคลที่มีคุณธรรมน้อย พูดคิดกระทำอะไรลงไป ขอให้ได้พูดขอให้ได้คิดขอให้ได้กระทำ เขาไม่ได้มองเห็นผลเสียที่จะตามมา มันไม่ต่างอะไรกับคนที่ ปรารถนาต้องการ อยากรับประทานอาหาร ที่มันแสลงกับโลก ขอให้ได้รับประทาน แต่ผลตามมาคือต้องตามมาแก้ไขสุขภาพร่างกาย กระทั่งที่รู้ คือใจมันอ่อนแอ ถูกกิเลสที่มีกำลัง มากกว่าคือเรียกว่าต้านทานไม่อยู่ ที่ที่มองเห็นชัดคือ ระหว่างคนดีกับคนไม่ดี คนดีจะหยุดพูดคิดกระทำในสิ่งที่เสียหาย คนไม่ดี พูดคิดกระทำ โดยขาดความยั้งคิดขาดความใคร่ครวญไตร่ตรอง แล้วมาตามแก้ไขปัญหาทีหลัง และจะได้ยินเสมอ เมื่อผลตามมา ว่ารู้อย่างนี้ จะไม่พูดไม่คิดจะไม่กระทำนี่เป็นเป็นคำพูดของบุคคลที่ไม่มีความรับผิดชอบ คนที่มีความรับผิดชอบ เขาจะไม่ใช้คำนี้ เขาจะใช้สติใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิต กลั่นกรอง ระมัดระวังสำรวมระวัง ไม่ต่างอะไรกับการเดินนะ ระมัดระวังป้องกันไม่ให้ล้ม ส่วนคนที่มีคุณธรรมน้อยก็คือ ทำอะไรเมื่อคุณขาดสติ ขอให้ได้กระทำขอให้ได้พูดขอให้ได้คิด แล้วมาตามแก้ไขปัญหาทีหลัง พุทธเจ้าบอกว่าการลงทุนอย่างนี้มันไม่คุ้มกัน เพราะฉะนั้นคนที่มีคุณธรรมสูงเนี่ย เขาจะฉลาด ถามว่าฉลาดอะไรบ้าง ฉลาดในเหตุแห่งความเจริญ อะไรที่เป็นเหตุแห่งความเจริญกระทำลงไปแล้วคุณธรรมมันเพิ่ม มันเจริญงอกงาม คนที่มีคุณธรรมสูงเนี่ยเขาจะทำสิ่งเหล่านั้น ฉลาดในเหตุแห่งความเสื่อม สิ่งไหนเข้าไปเกี่ยวข้อง เข้าไปใกล้เข้าไปสัมผัสแล้วทำให้คุณภาพชีวิตของเขาเสียหาย สุขภาพกายเสียหายสุขภาพจิตเสียหาย เขาจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง แต่ฉลาดในอุบาย รู้ว่าเหตุไหนที่ ทำให้ชีวิตมีความสุขเหตุไหนที่ทำให้ชีวิตมีความทุกข์ รู้ทั้งเหตุสุขและทุกข์ละเว้น เหตุแห่งความทุกข์กระทำเหตุแห่งความสุข เหตุไหนเป็นเหตุแห่งความเจริญ ลงมือกระทำ ไม่เดี๋ยวไม่รอไม่เอาไว้ก่อน ส่วนเหตุใดเป็นเหตุแห่งความทุกข์ความเสื่อม ความหายนะของตัวเองของครอบครัว จะยับยั้งระมัดระวังป้องกันไม่ให้มันเกิด นี่เขาเรียกว่าฉลาดในอุบาย รู้ว่าสิ่งนี้เป็นเหตุแห่งความสุข ความสงบร่มเย็นของตนเองของครอบครัว ลงมือปฏิบัติ แล้วก็รู้ว่าเหตุนี้เป็นเหตุแห่งความวุ่นวาย ของตนเองของครอบครัวของสังคมจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว เขาเรียกว่าฉลาดในอุบาย เหตุแห่งความเสื่อมและความเจริญ เพราะฉะนั้นสรุปและคำสอนในทางพุทธศาสนาเนี่ย ท่านถึงเปรียบเทียบ ให้มองเห็นใช้ธรรมชาติเป็นตัวเปรียบเทียบ ระหว่างผืนแผ่นดิน กับแผ่นฟ้า มันห่างไกลกัน จนเปรียบเทียบไม่ได้ว่ามัน ห่างไกลกันมากน้อยแค่ไหน แต่สามารถคาดคะเนได้ว่ามันห่างไกลกัน ฝั่งของมหาสมุทร จากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งก็ห่างไกลกัน เพื่อจะสรุปให้เห็นว่าชีวิตของคนในโลกนี้ มีอยู่แค่คนสองประเภท คือคนดีกับคนไม่ดี ถ้าเปรียบเทียบก็คือคนดีก็คือบัณฑิต บัณฑิตเนี่ย ไม่ว่าพูดคิดจะกระทำอะไรลงไปเนี่ย นำแต่เหตุแห่งความสุขสงบร่มเย็นของชีวิตมาให้ ตรงกันข้าม กับคนพาล ก็คือไม่ใช่บัณฑิต พาลก็คือคนที่มีปัญญาน้อย กำลังของปัญญาเขามีน้อย สติปัญญาของเขามีน้อย เขาจะทำอะไรลงไปเนี่ย ไม่ว่าพูดคิดจะกระทำ นำแต่เรื่องที่เป็นทุกข์ ทางกายทางวาจาทางใจมาให้แก่ตนเองให้แก่ครอบครัวให้แก่สังคม สรุปเลยคำสอนในทางพุทธศาสนาเนี่ยพุทธเจ้าต้องบอกว่า ชีวิตเราจะมีมงคล มีสิริ แก่ชีวิต แก่ครอบครัวเนี่ย พุทธเจ้าถึงบอกว่าให้อยู่ห่างไกลคนไม่ดี ท่านถึงเปรียบเทียบ คนไม่ดีมันไม่ต่างอะไรกับงูพิษ มันพร้อมจะทำลายเราได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรา ต้องอยู่ห่างไกลคนไม่ดีให้มากที่สุด ไม่ว่าพูดคิด จะกระทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนไม่ดี พุทธเจ้าบอกว่าต้องให้มีสติให้มาก ระวัดระวังให้มาก ต้องให้สำรวมทางกายทางวาจาทางใจ เมื่ออยู่ใกล้ชิดคนไม่ดี ตรงกันข้ามถ้าอยู่ใกล้ชิดคนดีแล้ว มีความสุขสงบกาย จะเดินยืนเดินนั่งนอน ก็มีแต่ความสุขไม่หวาดระแวงไม่สงสัย เพราะฉะนั้นหน้าที่ของทุกคนคือ ถ้าต้องการมีชีวิตอยู่ดีมีความสุขห่างไกลจากความทุกข์ พุทธเจ้าบอกว่าให้เลือก แต่สิ่งที่ดีเท่านั้นเข้ามาในชีวิต สิ่งไหนไม่ดีให้ถอยห่างออกห่าง เพื่อจะไม่ให้ชีวิตเราตกต่ำสุดท้ายนี้ขออนุโมทนาท่านทั้งหลายที่มาร่วมสวดมนต์ในวันนี้ ทุกท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีงาม คิดปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จทุกประการเถิดขอเจริญพร